สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้ก็จะมาทำการแนะนำทีมสุดโหดดีกว่านะครับ ก็จะเป็นทีมสาย summon มันน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่มีป้าโฮลี่ แล้วก็ไม่มีตัวน้ำแข็งนะครับ รับรองว่าทำทีมนี้โหดแน่นอน ได้ test มาแล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นทีมแบบไหน นี่ เฮ้อ ไม่มีตัวแท้งนั่นเองนะครับ ส่วนตัวอื่นก็เป็นสาย summon เลย อ่ะ ท็อปปิ้ง นางฟ้านะครับเป็นโจมตี 4 cool time 1 เม็ด ออฟลองก็เป็น cool time 11.8% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายนะ น้ำตาลหิมะนะครับเป็นโจมตี แล้วก็ออฟลองลดความเสียหายกับ cool time นะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็เป็นฟักทอง อันนี้เน้นลดความเสียหายล้วนนะครับ เน้นอึดๆไปเลย บุมปุยนี้ the แบกนะครับ <laughs> แล้วก็ น้องปุยฝ้าย อันนี้ผมใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟลองลดความเสียหาย ตัวนี้ที่ใส่เป็นโจมตีเพราะว่ามันจะได้ฮิวได้แรงๆไวๆนะครับ มีประโยชน์มาก อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับทีมนี้นะครับ หรือว่าบางทีอาจจะใส่เป็นลดความเสียหายผสมไปก็ได้ แล้วก็เพียวนะครับ เพียวใส่เป็น cool time ล้วน ออฟลองก็ลดความเสียหายนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนสมบัตินะครับ เป็นสมบัติ summon เลย อยู่ที่เลเวล 6 เองนะครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้สบายๆแล้ว ไปลอง test กันเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่เลยเริ่มจากทีมโหดๆก่อนเลย ไป ผมเห็น master 1หรือว่า top serve บางคนก็ยังใช้กันอยู่นะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างดีมากถ้าเราเซตถูก ปึ้งอ่าฮะ นี่ครับ อาสโนคิงมาช่วย โอเค อีกทีนึง จุกๆไปดีครับ ตัดฮิวเขา ตัดฮิวเขา เพียวฮิว สโนคิงครับ เตรียมตัวออกมา โอ้ ไม่ทันออก โป๊ะ จุกๆไปดี อีกทีนึง ทีนึงครับ ดูเลือดเขา ดูเลือดเขานางฟ้าระเบิด บึ๊บ <laughs> legend ใหม่ เป็นไง legend ใหม่ โอ้โห จุกๆมา จุกๆ อีกทีนึงครับ น่าจะบินหมดทีม บึ๊บ ไง เท่ไหม ใครไม่มีน้ำแข็งนะครับ มาทำทีมนี้เลย เปลี่ยนจากน้ำตาลหิมะกากๆนะครับ เป็นมหาเทพได้อะ <laughs> เห็นไหม อย่างเถื่อนครับ หิมะทำ damage ไป3.1 ล้านอ่ะ ไม่ต้องใช้ตัวแทงนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเพียวนะ ผมเห็นแบบ top serv บางคนก็ใช้เป็นพาเฟ่ก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ดี ลองไปดู อีกตาหนึ่ง ไปกันยาวๆนะครับ คนนี้เป็นทีมอะไรโอ้เป็นฟักทองปุยฝ้าย บึบ อ้าวหิมะครับ ปืด <laughs> เนี่ยพอใส่ไปโจมตีล้วนนะครับไอ้ปุยฝ้ายฮิวได้โคตรแรง เลือดเต็มตลอดเลย ปึ้ง เดือดครับเดือดครับ เอาลูกแกะมาโจมตีลูกแกะลูกแกะหิมะหิมะ รอเข้า1 นาทีนะครับนางฟ้า พอปรับเป็น 11.8 เนี่ยตรงเป๊ะเลยปึ้งเป็นไง <laughs> ดูเผาเลือดเขา ปิวไปแล้วครับ ตัวเขาปิวไปแล้ว เนี่ยพอเป็น 11.8 นะมันจะโจมตีตอนที่ปรับ damage อะตรงกัน1 นาทีเป๊ะๆเลยโอ้โหโคตรแรงครับทุกคน easy ไหม ก็ลองทีมใหม่ๆกันไปเรื่อยๆนะครับใครที่สมบัติเยอะกว่านี้ผมว่าทำทีมนี้โหดแน่นอน เนี่ย 4,600,000 อะ <laughs> 4,600,000 นะครับเถื่อนมาก อ้าวสุดยอด นี่เลยโอ้2แทงเอาไว้ก่อน2แทงเอาไว้ก่อนอันนี้ครับลองทีมเคลฟ ลองทีมเคลฟดู master 3นะครับทุกคน ที่สำคัญคือต้องเลือกตีด้วย ใจเย็นนะครับค่อยๆดูว่าเราจะตีทีมไหนประเมินความเสี่ยงดีๆนะครับรับรองขึ้นแรงสูงๆได้ทุกคนตัวใหม่เก่งนะครับแต่ว่ามันก็มีทีมที่สู้กับมันได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดแบบไหนนะปึ้งครับมา อ้าวอีกทีนึง หิมะโอ้หิมะออก skill ไม่ทันอุ้ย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 เสี่ยงตายเสี่ยงตายอีกทีนึงขอก้อนขอก้อนขอก้อนนางฟ้าระเบิดนางฟ้าบึ๊บโอ้ ไปยกทีมเลยว่ะก็เถื่อน ดูสมุนทั้งเต็มจอไปหมดทั้งปุ้มปุ้ยแกะสโนคิงอยู่ข้างหลังครับครบสูตร 1,700,000นะครับรอบนี้ อ้าวสวยงาม ถ้าเป็นไปได้นะไปเพิ่ม cool time ให้กับสโนคิงนะครับแต่ผมไม่มีท็อปปิ้งแล้ว ใส่หลายทีมจัด อีกสักทีอีกสักทีคนนี้ master 3นะครับ โอ้เป็นทวิสลี่นะวะอันนี้อันตรายว่ะครับเพราะว่าเรา <laughs> ไม่มีตัวแท้งนะครับอาจจะโดนหนักเลย ภาวนาว่าอย่าให้เขาคลีนะครับทุกคน มา แตกไหม อีกทีครับ แกะเล่นงานมันสโนคิงเนี่ยมันจะติดช่วง wave 2นิดนึงนะครับทำให้ยังออก skill ไม่ได้นะถ้าใครมีท็อปปิ้งที่ดีนะครับใส่ ให้มันเถื่อนๆกว่านี้ได้จะดีมากโอ้โห นี่เรียบร้อยนะครับทุกคน สวยงาม ปุยฝ้ายอยู่โคตรแรง ได้มา2ถ้วย รอบนี้ทำไป 1,700,000 ว่ะ สุดยอด สองแท้งผมยังไม่เคยตีนะพูดตามตรงเลยเวลาเจอจะหนีทิ้งครับเพราะว่าตั้งแต่ฉลามตก meta มาเนี่ยขี้เกียจใช้เลยเดี๋ยวลองตีนะครับไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะ ลองกันไป เป็นฟักทองสองแท้ง ปึ้ง ปึ้งเขาน่าจะอึดอะเพราะว่าโอ้โห ซับเยอะขนาดนี้เราเสี่ยงนะครับถ้าเล่นแบบนี้จริงๆควรจะต้องรีหนี <laughs> ลองดูลองดูอีกทีนึง ปังโอ้แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยมี damage นะครับ ตัว damage น้อยไป เราก็จุกๆไปดินางฟ้าระเบิดโอ้ สโนคิงตายวะทุกคน ขอหิวก้อนขอหิวก้อนใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนางฟ้าระเบิด <laughs> โอ้ชนะได้เฉยเลยเฮ้ยก็พอสู้ได้นะครับ ผมยังไม่เคยลองกับสองแท้งไง สู้ได้เนี่ย5ถ้วย เห็นไหมเอาเรื่องมากครับทีมนี้ โอ้โห2,300,000สุดยอด ล้างกระดานไปครับ ทีมตีไวน่าจะสู้ไม่ได้นะ เราไม่น่าจะกำจัดเขาในเวฟแรกได้นะครับขอข้ามไปเลย มาดูทีมนี้ดีกว่า น่าจะเป็นเมตาใหม่หรือเปล่า อ่ะตีเลย เถื่อนมากเถื่อนมาก ไปทำกันได้นะครับใครที่ไม่รู้จะทำทีมอะไรอะแนะนำเลยว่าทีมนี้ smooth มากผมลองมาให้แล้วเนี่ย ปึ๊ด ดูครับดูเลือดเขาดิ <laughs> เลือดเขาก็ลดโคตรเยอะนะครับแต่ว่าเขา2ฮิวไงฮิวไวด้วย ต้องระวังครับอีกทีนึงมึงแตกแน่มึงแตกไปแกะเล่นงานมันแกะ โอ้โดนแช่แข็งนะครับสโนคิงจัดการพ่นขี้ ปืด ดูตอนเขา1 นาทีครับนางฟ้าระเบิดขอตุ้มใหญ่ๆปุ๊บโอ้โห legend ใหม่เหรอ legend ใหม่เหรอ ไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยดวงเกลือก็ทำทีนี้ได้นะเว้ย นี่2,400,000นะครับ ค่อยๆเลือกตี ทุกคนทำได้นะครับ เถื่อนนะคนนี้แม่งเถื่อนวะไม่รู้จะไหวไหมเอาลองไปเลย ตัวใหม่ครับโอ้สองซับ2 legend นะครับทุกคน ปึ๊บ ดูดิฮิวยังไวของเราอะ <laughs> พอใส่ไปโจมตีนะครับ แต่ออฟลองต้องดีด้วยออฟลองเน่าๆนี้น่าจะปิวตัวแรกๆเลยครับน้องปุยฝ้าย มาดีมาดีมาดี wave ต่อไปเขาน่าจะแตกนะครับเราต้องรอดด้วยถ้าเราไม่รอดนี่จบเลย นี่ อู้ damage เขาแรงเกิน <laughs> ไม่น่ารอดเอาทุกคน โอ้ อีกทีนึงขอร้องขอร้องเฮ้ยไหวป่าวะสโนคิงช่วยที แมด โอ้ดูดิสโนคิงพ้นอย่างเถื่อน มึงไปซะเฮ้ย รอบนี้ตึงนะครับ เนี่ยท็อปปิ้งประมาณนี้กำลังดีครับ ชนะรัวๆเลยวะ โอ้ โหสุดยอด เริ่มชอบสาย summon แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะสุ่มสมบัติเพิ่มนะครับเอาไอ้สมบัติใหม่เพิ่มอีกสักนิดนึง แม่งเก่งเฉย อ่ะลองดูทีมนี้นะครับ โอ้ คนเกาหลี จะรอดไหมมา บึบ เนี่ยสโนคิงมันออกตัวสุดท้ายนะครับผมอยากให้มันออกก่อนเพียว แต่ออฟลองครูถามไม่เจอเลยช่วงนี้ท็อปปิ้งแม่งย่างเกลือครับ <laughs> มาอีกทีนึงเนี่ย wave 2มันจะออกไม่ค่อยทันเห็นไหมจะโดนนางฟ้า stun ก่อน ต้องไปเพิ่มนะครับ แต่พอเล่นได้อยู่ บึบ เรียบร้อยครับทุกคน เป๊ะมากกูทำอย่างเป๊ะนะครับสวยงาม easy ไหม เริ่มอยากเล่นสาย summon กันยังเนี่ย เล่นสดให้ดูเลยรู้เลยว่าแม่งเถื่อนมากรอบนี้ทำไมได้ถ้วยเดียวเองวะ มาตานี้อีกสักตานะครับทุกคน อีกสักตาโอ้โหสมบัติ12เขาน่าจะเป็น เพียวหรือเปล่าเพียวกับไอ้นี่นะ ปุยฝ้ายนะครับลองดู อันดับ527โอ้ยไม่น่ารอดว่ะ เขาแม่งโอ้ play safe มากเล่นแบบนี้ ลองดูดิว่าจะไหวไหม แต่เขาก็ไม่มีตัวแท้งเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ดิไม่มีเพียวคอยกลางโล่นะครับเราก็มีโอกาสชนะอยู่เพียวโอ้สุดยอดหิมะนานอีกทีหนึ่งนะจะได้อีกทีหนึ่งทีหนึ่งอย่าเพิ่งตายแล้วอ่ะ ขอระเบิดนางฟ้าบ้องโอ้โหอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหหล่อจัด อันดับของเขาแม่งติด top พันด้วยนะครับ ดูถ้วยเดี๋ยวดูถ้วยผมว่ารอบนี้ย่างเยอะอะ โอ้7ถ้วยเวน คิดว่าจะแบบ10-20ถ้วย อะไรกันครับเนี่ย ก็หล่อครับทีมนี้โคตรหล่อ ทีมตีไวเหรอไม่อยากตีเลย โอ้อันดับขึ้นมาอย่างไวอ่ะ <laughs> ตีให้หมดตัวดีกว่าขอรีหนีเลย นี่ครับ ไป ทีมตีไวแม่งโดน legend ใหม่เล่นแป๊บเดียวแหละแตกยกตี้ <laughs> มาโอ้หิมะโดนขัด skill ก่อนนะครับ เล่นทีมนี้แนะนำว่าใช้เพียว cool time ล้วนอ่ะจะดีมาก เอามากางโล่บ่อยๆครับ ถึงจะฮิวได้น้อยแต่ว่ามีประโยชน์กว่านะ ดีกว่าใส่ลดความเสียหายนะครับมันช้าไป นี่หมดตีครับอีกทีเดียวน่าจะแตกหมด รอนางฟ้าครับ อย่าเพิ่งตายนางฟ้าอย่าเพิ่งตายฮิวตุ้มหาย หายครับยกทีเดียวหายหมด ยังไงพอจะแอคได้ไหม พอจะหล่อเท่ไหมแบบนี้ <laughs> สองถ้วยเองในเวน ไปเลือกตีดีๆ ดูทรัพยากรดูสมบัติดูตัวเขานะครับว่าพอจะไหวไหม เทียบกันนะครับรับรองว่าไปได้ไกลแน่นอนทีมนี้ อ่ะ มา แต่คนนี้แม่งมี legend ใหม่ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ ปึ้งนางฟ้าระเบิดอ้าวสุดยอด โอ้โหกลางโลกพอดีเป็นไง <laughs> สุดยอดครับ เพียวก็ยังเก่งอยู่นะถึงบางทีอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แต่ผมว่ามันยังคงใช้งานได้ดีครับ โคตรโหด รอ1 นาทีเนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปยกตี้อ่ะถ้าเราไม่ตายก่อนนะโอ้ยสวยครับอย่างนี้ ดีนะเพียวยังรอดดีนะเพียวยังรอดสโนว์คิงโอ้ยเสี่ยงว่ะตานี้ <laughs> เนี่ย คนนี้เขาน่าจะเป็น legend ใหม่สาย cool time นะครับแม่งเถื่อนมากปุยฝ้ายโอ้ยเวน <laughs> ไม่ใช่ปุยฝ้ายดิปุ่มปุยแพ้มา1ตานะครับก็ตั๋วรู้สึกจะ10 ใบนะ ก็สู้กับ legend ใหม่ได้ดีพอสมควรมีคนนี้ผมรู้เลยว่าเขาใส่ น่าจะเป็น cool time ครับ เป็น legend ใหม่ใส่ cool time แต่ว่าถือว่าใกล้เคียงนะเมื่อกี้ถ้านางฟ้าเราได้ออกแล้วก็น่าจะชนะนะครับ อ่ะมีตั๋วใบเดียวส่งท้ายเลย แพ้ก็เรื่องของมันนะครับ เอาไหมเจอกับสายเดียวกันเอง summon เหมือนกันเลยว่ะ ลองดู เล่นสนุกดี ทีมเดียวกันเป๊ะแต่ว่าเขาเปลี่ยนจากพาเพียวของเราไปเป็นพาเฟ่นะครับ อุ้ยอุ้ยทำไมมันเถื่อนจังวะเฮ้ยเราอย่าเพิ่งตายเราอย่าเพิ่งตายเขาฮิวได้นานกว่าเรานะเนี่ยแต่ว่าเราได้ตรงที่ว่าเรามีโล่นะครับ เสี่ยงมาก เสี่ยงมากตานี้ นานๆทีจะเจอแบบคล้ายๆกันนะครับมายกไปดี <laughs> หล่อกว่าวะขอโทษที ทีมผมแอคกว่านะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ตั๋วทั้งหมด10ใบแพ้มาแค่ตาเดียวอ่ะอัตราชนะก็ 90% นะครับสำหรับคลิปนี้ โคตรแอค <laughs> จากอันดับเท่าไหร่วะ นู่นอะไม่รู้อะแต่ขึ้นมาประมาณ1 2 4 5ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ นี่เลย ทีมนี้ใครชอบสาย summon นะครับแนะนำว่าไปเปิดสมบัตินี้เพิ่มแล้วก็จัดตัวแบบนี้ รับรองไปได้ไกลไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย